เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อเช้าตรู่วันนี้ครับ Capcom ได้มีการจัดงาน showcase เกม Dragon Dogma สอง ขึ้นมา ซึ่งก็เป็นการเปิดเผยรายละเอียดของตัวเกมด้วยวิดีโอนะครับที่มีความยาวประมาณ สิบห้า นาที และสิ่งที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นเรื่องวันวางจำหน่ายครับ มีการกำหนดแล้วเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมปีหน้า ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเร็วทีเดียวครับ อีกทั้งในตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้จอง พรีออเดอร์กันได้แล้วด้วย มี สอง เวอร์ชันด้วยกัน นั่นก็คือตัวธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ บาทบน พี ซี แล้วก็ PlayStation นะครับ แล้วก็ Deluxe Edition จะอยู่ที่ราวๆ สองพันแปดร้อย บาทนิดๆ ถือว่าค่อนข้างสูงโดดขึ้นมาเลยเมื่อเทียบกับเกมอื่นๆของค่าย Capcom ที่วางจำหน่ายมาในช่วงก่อนหน้านี้ครับสำหรับผมเนี่ยจากที่ดูตัวอย่างเกมมาก็คิดว่ามันคุ้มค่าน่าลงทุนอยู่ เพราะว่าแนวเกมเนี่ยค่อนข้างจะถูกจริตครับ แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจจะรอดูท่าทีกันไปก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ เพราะถือว่ายังมีเวลาให้คิดอีกพอสมควรเลย ประเด็นข่าวต่อไปครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาวิดีโอเกมชื่อดังหลายต่อหลายเกมถูกนำไปปรับประยุกต์เป็นมีเดียประเภทอื่นอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับ เช่น Super Mario Brothers หรือว่า The Last of Us แล้วก็ Castlevania นะฮะและสำหรับในวันนี้ก็ได้มีการเปิดเผยโฉมของซีรีส์จากเกมฟอร์มยักษ์อย่าง Fallout กันเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ สำหรับโปรเจกต์นี้เนี่ยได้ Co-Creator จากซีรีส์ Westworld คุณโจนาธานโนแลนแล้วก็ลิซ่าจอยนะครับมาร่วมกันดัดแปลงเรื่องราวจากวิดีโอเกมชื่อดังของค่าย Bethesda ที่ถ่ายทอดเรื่องราวหลังโลกล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์โดยในเกมนี้เนี่ยตัวเอกมักจะต้องฝ่าฟันออกมาจากหลุมหลบภัยใต้ดินที่เรียกกันว่า Vault นะครับแล้วก็ออกผจญภัยในโลกที่พังทลาย แล้วก็เต็มไปด้วยตัวละครมากมาย ในซีรีส์เองก็จะมีแนวทางไม่ต่างกันครับ เนื้อเรื่องจะเป็นเหตุการณ์ สองร้อย ปีหลังจากการระเบิดขึ้นของมหาสงครามนิวเคลียร์ในปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด และติดตามเรื่องราวของลูซี่นำแสดงโดยคุณเอลล่าเพอร์เนลนะครับซึ่งเติบโตมาในหลุมหลบภัย แต่สุดท้ายก็หาทางออกมายังโลกภายนอกแล้วก็ไปประจนภัยกันได้ โดยภาพที่เปิดเผยออกมาชุดนี้เนี่ยจะมีทั้งตัวลูซี่เอง ตัวละครที่มีชื่อว่ากูนะครับ ซึ่งเป็นผู้รอดชีวิต แต่ว่าไม่ได้อาศัยอยู่ในหลุมหลบภัย ทำให้ตัวเขาเนี่ยโดนสารกัมมันตรังสี แล้วก็กลายสภาพเป็น mutant นะครับ รวมไปถึงทีเด็ดแล้วก็คือ Brotherhood of Steel ครับ กลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่จะมีชุดเกราะ Power Armor เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งทั้งหมดก็ต้องบอกว่าดูดีทีเดียวกับซีรีส์ Fallout นะครับมีกำหนดฉายผ่านทาง Amazon Prime ในวันที่ สิบสอง เมษายน ปีหน้า แฟนๆ เกมที่อยากรับชมก็อย่าพลาดนะครับ ประเด็นข่าวต่อมาครับ หากเราจะพูดถึงเกมอย่าง Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในเคสตัวอย่างของการกลับมาได้อย่างสวยงามของเกมที่วางจำหน่ายอย่างมีปัญหาหนักหน่วง ซึ่งนับว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจครับว่า สาเหตุเบื้องหลังของมันคืออะไร และทีมงานต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะเรียกศรัทธาจากแฟนๆของตัวเองในเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ จนสามารถกลับมายืนอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จอย่างน่าประทับใจครับ ซึ่งก็ใช้เวลาถึง สาม ปีหลังจากการวางจำหน่ายครั้งแรกเลยทีเดียว โดยในตอนนี้นี่ตัวเกมขายไปแล้วกว่า ยี่สิบห้า ล้านชุด และ ดี แอล ซี Expansion ตัวใหม่อย่าง Phantom Liberty ที่เพิ่งวางจำหน่ายออกมาได้ราวๆ สอง เดือน ก็ทำยอดขายไปถึง สี่จุดสาม ล้านชุด สำหรับรายละเอียดของปัญหาที่ทางต้นสังกัดอย่าง ซี ดี Projekt Red ต้องประสบพบเจอระหว่างการพัฒนาตัวเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ก็ได้มีการถ่ายทอดออกมาในรูปแบบบทสัมภาษณ์หรือว่าบทวิเคราะห์จำนวนมากที่พบเห็นได้บนอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเว็บไซต์เกมชื่อดังอย่าง GameSpot ก็ได้ทำสารคดีที่บอกเล่าเรื่องราวการเดินทางในการสร้างเกมนี้ขึ้นมา ว่ามันส่งผลกระทบในระดับสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง และรูปแบบการทำงานให้กับบริษัท ซี ดี Projekt Red อย่างไร เช่น การที่ฝ่ายต่างๆแยกย้ายกันทำงานในแผนกของตัวเอง และไม่มีการพูดคุยสื่อสารกันเพียงพอ ทำให้ขั้นตอนการผลิตมันพบปัญหายุ่งยากมากมาย แฟน ซี ดี Projekt Red ที่สนใจรายละเอียดก็สามารถไปหาตัวสารคดีมารับชมกันได้นะครับส่วนโปรเจกต์ต่อไปของทีมเนี่ยน่าจะไม่พ้นเกม The Witcher ภาคใหม่ที่ในตอนนี้มีข่าวว่ากำลังระดมนักพัฒนามารวมตัวกันสร้างอย่างเต็มกำลังผลิตถึง สามร้อยสามสิบ คน และมีท่าทีว่าจะขยายทีมงานถึง สี่ร้อย คนในช่วงกลางปีหน้าด้วย ซึ่งต้องให้เชิงอาจไว้นะครับว่าลูกจ้างทั้งหมดของ ซี ดี พี อาร์ ทั้งในสตูดิโอหลัก แล้วก็สตูดิโอย่อยเนี่ยมีทั้งหมดเกือบ เจ็ดร้อย คนนะครับ นั่นหมายความว่าแทบจะทั้งหมดกำลังเดินหน้าสร้างเกมนี้แบบเต็มสูบเลย แล้วก็ข่าวสุดท้ายของวันนี้ครับ เมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่า PlayStation เนี่ยอาจจะถูกฟ้องร้องในคดีที่มีมูลค่าความเสียหายสูงถึง เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเลยครับ จริงๆแล้วข่าวนี้เนี่ยปรากฏขึ้นมาครั้งแรกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับว่ามีผู้ใช้งาน PlayStation คนหนึ่งที่ประเทศอังกฤษแสดงความจำนงที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายจาก PlayStation ในประเด็นที่เขากล่าวอ้างว่า Sony เนี่ยสร้างแพลตฟอร์ม Store ออนไลน์ขึ้นมาแล้วผูกขาดการตั้งราคาเรียกเก็บรายได้จากยอดขายแต่ละเกมสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะลดเปอร์เซ็นต์นี้ให้ต่ำลงเพื่อให้ราคาเกมต่างๆของผู้ใช้งานแพลตฟอร์มนั้นสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกลง คดีนี้มีการยื่นไว้เมื่อสิงหาคมปีที่แล้วครับ และ Sony ก็พยายามจะยื่นต่อสู้ขัดแย้งมาว่าคดีไม่มีมูล เพื่อทำให้กระบวนการพิจารณานั้นยุติลง แต่ว่าในตอนนี้ศาลเมืองลอนดอนก็มีมติรับคำร้องในเรื่องนี้แล้วครับ แต่การรับคำร้องก็ไม่ได้แปลว่าชนะคดีนะครับ ยังต้องมีการพิสูจน์ความผิดโดยยกข้อเท็จจริงและหลักฐานมาสู้กันอีกนานหลายปี แต่หากว่า Sony แพ้คดีก็มีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะต้องชดใช้เงินเป็นจำนวนสูงกว่า ห้าร้อย ปอนด์ต่อคนให้กับผู้ใช้งาน PlayStation Store ในประเทศอังกฤษ และมีการทำธุรกรรมซื้อเกมระหว่างวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพั พันสิบหก ถึง สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งมีจำนวนอยู่ที่ประมาณ แปดล้านเก้าแสน คนเลยทีเดียว แน่นอนครับว่าถ้าเขาแพ้จริงๆเนี่ยเรื่องนี้ไม่จบแค่นี้แน่ครับ เนื่องจากผู้ใช้งาน PlayStation ในประเทศอื่นๆทั่วโลก อาจจะมีการฟ้องร้องในลักษณะนี้ทั่วไปหมด จนทำให้ผู้เสียหายและยอดเงินเนี่ยมันกลายเป็นเท่าไหร่เราก็ประเมินกันไม่ถูกครับ เรื่องนี้ต้องรอดูกันไปยาวๆได้เลย แต่กว่าจะรู้เรื่อง ผมคิดว่าเราคงจะเห็น PlayStation หก กันไปแล้วล่ะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรายการข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ